โอเค ทุกคนกลับมากับช่อง Pipung Khunpee แล้วก็คลิปนี้ฮะเป็นคลิปสั้นๆฮะเนื่องจากเข้าเกมมาแล้วเห็นว่าอันดับตัวเองอยู่ในช่องสีแดงฮะเพิ่งเล่นไปสี่เกมแล้วคะแนนหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดปรากฏว่าทุกคนก็เล่นเหมือนกันแล้วอยู่ช่องสีแดงเฉยเลยเพราะฉะนั้นกดแรงฮะวันนี้อาจจะกดไม่กี่เกมกดให้ตัวเองเลยไอ้สีแดงๆตรงเนี้ย <laughs> ให้แรงเราไม่ร่วงฮะเราก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมเขาคิดแต้มอย่างนี้เนาะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรเราก็ทำให้แต้มของเราเลยฮะไปกด play no move เหมือนมันจะโหลดนานๆนะเนี่ย แต่ก็โอเคอยู่ ไปฮะ waiting for opponent เออมัน มันนานแปลกๆไหมฮะ หรืออะไร ฮัลโหล แวว แวว ทำไมมันนานยังไง อ่า มาแล้ว นี่หันไปทางนู้น หันไปทางนู้น อะไรเนี่ย อ๋อ water cloud ว้าว โอเค สถานที่แรกบราซิล ดูอะไรต่างๆก่อนฮะ เอ๊ะ ไอตรงนี้เราเคยมาปะ หวังว่าจะไม่ใช่ repeat นะ ไม่น่าใช่ repeat ไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่ อันนี้คงจะเป็น normal บราซิล ถูกไหม mid click ดีไหม mid click ก็ ก็ไม่แย่นะ เนี่ย แถวนี้ หรือแถวนี้ เนี่ย mid click ตรงนี้แล้วกันฮะ โอเค ไปออกตรงไหนเนี่ย เซาเปาโล อือหือ ต่อมาฮะ ราวที่สองฮะ ราวที่สองดูรอบๆก่อน แล้วเราเห็นไต้หวันโพเนาะ แล้วก็ อีสเป็นภูเขา เฮ้ย อีสเป็นภูเขา อยู่ในร่องภูเขาเหรอ อยู่ในซอกภูเขาเหรอฮะ ถ้าอีสเป็นภูเขาเราควรกดแบบกลางๆดีไหม กลางๆ แต่ไม่รู้จะกลางตรงไหนดี กลางอย่างนี้เหรอ อ่ะ อ่ะ ลองดูฮะ โอเค เขาก็กดในภูเขาเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าไปออกตรง อืม ตรง ตรงนี้ อ๋อ นี่ไง แนวภูเขาอยู่นี่ โอเค ทางขวาเลยเป็นภูเขาฮะ ต่อมาฮะ ราวที่สาม ราวที่สาม ทำไมเป็นกล้อง เจนสองเหรอ อันนี้เป็น นอร์ดิกใช่ไหม Nordic country ป่ะ ใช่ไหม ใช่ไหมเนี่ย นั่นสีเหลืองๆอะไรสักอย่างฮะ แล้วก็หวังว่าอาจจะไม่ใช่ ยู เอส ใช่ไหม ฟินแลนด์หรือ ยู เอส คือ คือ feel feel เหมือนฟินแลนด์ แต่ก็ <laughs> บ้านหลังนี้เราไม่แน่ใจ โอ้ แคนาดา ว้าว <laughs> เรากับเขาคิดว่าเป็นฟินแลนด์เหมือนกันฮะ จากกล้อง Gen สองเนาะ อันนี้ เดี๋ยวนะ บอลลาดนี้คืออะไรนะ เราจำบอลลาดไม่ได้ แต่ว่าดูจาก landscape ก็ได้ฮะ คงจะเป็น ยู เอส ที่อยู่รอบๆเท็กซัสเนี่ยแหละ แถวๆเท็กซัสเนี่ยแหละ ใช่ไหม เฮ้ หรือไม่ใช่ ยู เอส มิดคลิก ยู เอส เหรอ หรือเป็น ซาร์ ซาร์เหรอ คิดเหมือนกันอีกแหละ ทำไมเรากับเขาคิดเหมือนกัน แต่ไปออกใต้เท็กซัสเลย ว้าว อันนี้เซเนกัลเหรอ ใช่ไหม ทะเบียนอมฟ้าๆเนาะ โอเค ก็คือเซเนกัล เซเนกัลตรงไหนดิ ตรงนี้เขาบอกทักโค ฮาส ฮา ฮาฟ <laughs> อะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> มันจะเป็นชื่อเมืองเหรอ ชื่อเมืองไหม ทักโค หรือไม่ใช่ชื่อเมือง จริงๆอาจจะเป็นชื่อเมืองก็ได้ถ้าหาดีๆ แต่ว่าเรา เราไม่หา เราจะกดตรงนี้ เราจะ หรือนี่ หรือนี่เหรอ ไม่รู้ฮะ ลอง ลองตรงนี้ดูดิ อืม โอ้ เขากด ข่าวลัก อ๋อ สรุปไม่ใช่ชื่อเมืองนะเนี่ย แต่ว่ากด เขากดใกล้กว่า สุดยอดมาก ราวที่หก อะไรเนี่ย แล้วโผล่มาตรงนี้ เม็กซิโก โคลอมเบีย เอกวาดอร์ อ่ะ โอเคฮะ <laughs> มีสาม choice ฮะ ใน antenna แบบนี้ แล้วก็รถ เม็กซิโก โคลอมเบีย เอกวาดอร์ เม็กซิโก โคลอมเบีย แต่ต้น ต้นนี้ ต้นไม้เหมือนเม็กซิโกฮะ แต่ว่าก็ออกโคลอมเบีย เอกวาดอร์ได้เหมือนกัน อืม โอเค เขากดโคลอมเบีย เรายังโอเคอยู่ฮะ มันออกได้อะ ออกโคลอมเบีย เอกวาดอร์ได้ เพราะว่าเสารถ แต่ว่าต้นไม้คล้ายๆเม็กซิโก อันนี้สวีเดนเนาะ สวีเดน snow coverage ใช่ไหม ดูจาก dashed line สั้นๆ แล้วก็ป้ายข้างหน้า อ่านไม่ออกฮะ <laughs> เรา เราคงมองไม่เห็น แต่ว่ามัน มันเป็นสีน้ำเงิน ก็เลย เออ ก็เลยน่ากดสวีเดนเนาะ snow coverage มันอะไรอะ winter coverage เหรอ เราไม่รู้ว่า winter coverage อยู่ไหน แต่ว่าควรจะกดแบบ mid click แถวนี้ ใช่ไหม หรือว่า far north or mid click เราชอบ mid click หรือว่า halfway คือตรงนี้ ไม่ตรงนี้ ไม่ <laughs> ไม่ halfway ฮะ ครึ่งทางไปฮะ สรุปออกข้างล่างเนี่ย ออก ออกเนี่ย เวสโจฮาอะไรเนี่ย ครึ่งทางฮะ เราไม่กดไกล ไม่อยากกดข้างบนเยอะฮะ โอ้โห แม็กน็อต แม็กซิมัมน็อตเลย เขากดเยื้องนอร์เวย์หมายความว่าอะไรฮะ ตรงแถวนั้นภูเขาแบบ Winter Coverage เหรอ เราไม่แน่ใจ อันนี้ เอ๋ South Africa ใช่ไหม ทะเลอยู่ทิศใต้ โอเค ก็คือ South Coast ของ South Africa ตรงไหนอะ อ่ะ เราไม่รู้ว่าตรงไหนฮะ เพราะฉะนั้นเราจะ misclick ตรง South Coast แล้วก็หวังว่าจะไม่ผิดประเทศ สวย ต่อไปฮะ ราวที่เก้าฮะ ระ เอ้ย ไทยนี่ เอ่อ ดูเหมือนไม่ห่างจากกรุงเทพมาก จริงๆกดแบงคอกได้อะ <laughs> เพราะว่ามีความเป็น feel ปริมณฑลฮะ แต่เราไม่รู้ปริมณฑลทิศทางไหน ก็เลยกดตรงกลางฮะ นี่ไง เนี่ย ปริมณฑล ใช่ไหม อยู่อะไรเนี่ย ปทุมธานี โอเค ราวที่สิบฮะ บราซิลอีกแล้วเหรอ เอ่อ บราซิล ต้นไม้ ต้นไม้แบบนี้เหมือนโซนเหนือๆนะ แต่ว่าเรา เราจะไปเชื่อต้นไม้เยอะไม่ได้ เพราะว่ามันมี อี พี หนึ่งฮะ ที่เราเชื่อต้นไม้แล้วมันออกตรงกลาง <laughs> misclick หรือไม่ misclick ฮะ อืม เหนือมากหรือไม่เหนือมากดิ คือกดตรงนี้ play safe ไว้ก่อนฮะ เราไม่อยากกดอะไรมาก สวย มาโตก็โซ โอ้ โอเคฮะ จี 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 ครับ แล้วก็แรงเราเพิ่มมา สิบเก้า แต้มฮะ แต่ว่าอันนี้ไม่ค่อยสำคัญนะ สำคัญคือ เก้าสิบหก point ตรงนี้ฮะ ชึบ เอ่อ มันกำลังจะเลื่อนมาใช่ไหม โอเค สองร้อยเก้าสิบสาม นี่คือสิ่งที่เราต้องการฮะ คือออกจากโซนสีแดงฮะ <laughs> เราไม่อยากล่วงไป master หนึ่งฮะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม แบบสมมุตินะ ก็โอเคฮะ ปิดคลิปฮะ สำหรับวันนี้ฮะ มาเกมเดียวฮะ มาเอาตัวเองออกจากโซนสีแดงฮะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub มาได้ฮะ มีอะไรคอมเมนต์ได้ฮะ ก็วันนี้ฮะ ก็บ๊ายบายครับผม